บทที่ เจ็ด ความผูกพันปะตาลไปกินข้าวด้วยกัน จ้าแต่งานฉันยังไม่เสร็จเลย เออ กองไว้ตรงนั้นก่อน กินข้าวเสร็จค่อยมาทำต่อก็ได้ Nawiya แอบกระซิบเบาๆ แหม ถ้าผู้จัดการพูดเองแบบนี้ลลิตาก็ขอดื้อละค่ะ <laughs> สองสาวหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่ชัดชนมองเธอทั้งสองด้วยแววตาอ่อนโยน เพื่อนร่วมงานใหม่ที่เข้ามาในช่วงนี้ทำให้ชีวิตที่เงียบเหงาของเขาสดใสขึ้นมา บนโต๊ะกินข้าว Nawiya คุยด้วยน้ำเสียงร่าเริงเกี่ยวกับกล้องตัวใหม่ที่ไม่คุ้นมือ ขณะที่ชัดชนกดดูภาพที่เธอฝึกถ่ายและตั้งค่ากล้องใหม่ให้ เน เมื่อเช้าฉันถ่ายเอกสารวาระการประชุม เห็นว่าสัปดาห์หน้าจะมีทริปสวัสดิการของบริษัทนะ สนใจไปกันไหมหรอ ฉันคงต้องพาแม่ไปส่งที่บ้านน่ะ ว่าแต่ช่วงวันไหนหรอพฤหัสถึงเสาร์เลยน่ะ ไปก็ดีนะ ตั้งอีกอาทิตย์หน้านู่นน่ะ Nawiya มองขึ้นบนเพดานอย่างครุ่นคิด เธอวาดสายตาลงมาพบกับใบหน้าของชัดชนที่นั่นอยู่ตรงข้าม มันทำให้เธอหวั่นไหวในใจบอกไม่ถูก ความคิดส่วนลึกของเธอกำลังสั่งเธอว่า ควรต้องไปทริปเที่ยวที่จะถึงนี้ แชมป์ก็ไปดิสิ ไปถ่ายรูปด้วยกัน พวกสาวๆในบริษัทเขาสมัครใจเป็นนางแบบกันเพียบเลย อืม คิดดูก่อน คำพูดห้วนๆของชัดชนทำให้ลลิตายิ้มแหย่และทานข้าวต่อไป แต่สำหรับ Nawiya แล้ว มันอาจจะดีไม่น้อย ที่จะได้ไปพักผ่อนและลองใช้กล้องตัวใหม่ ทั้งๆที่ในใจยังไม่พร้อมจะเรียนรู้มันเลย เรื่องนี้เข้าหูน้ำฟ้าปุ๊บก็เป็นเรื่องทันที ไปค่ะ พี่ต้องไปให้ได้นะหรอ ฉันว่าฉันใช้หยุดยาวกับพ่อแม่ดีกว่าไหมอะ โถพี่ ได้โอกาสทั้งที ทำไมไม่ลองดูก่อนนะนะ น้ำฟ้าใช้มือถือเลื่อนดูรูปภาพ และขยายยื่นให้ Nawiya ดู มันเป็นรายชื่อที่สำรวจไว้คร่าวๆโดยฝ่ายบุคคล เกี่ยวกับทริปที่ว่านี้ และที่น่าตกใจก็คือ มีชื่อของชัดชนเขียนอยู่ด้วยในลำดับต้นๆ ถ้าอย่างนั้นทำไมในโต๊ะกินข้าวเขาถึงบอกว่าขอคิดดูก่อนล่ะ อืม น่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะพี่เน ไปเถอะ น้ำฟ้าก็อยากไปด้วย จ้าจ้าแม่คนสายชิว Nawiya ขำกับท่าทางตื่นเต้นของน้ำฟ้า น่าอิจฉาที่สาวอายุ ยี่สิบ คนนี้ทำอะไรก็ดูร่าเริงไปหมด โลกของน้ำฟ้าดูสดใสราวกับน้ำทะเลใต้ท้องฟ้าสีคราม คงสร้างความสบายใจให้กับ Nawiya ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ใช่สิ เราอยู่กับความกดดันและความผิดหวังมานาน เห็นทีต้องปล่อยให้มันเป็นอิสระแล้วมีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นได้แล้ว Nawiya หญิงสาวยิ้มให้กับตัวเองเป็นครั้งแรก เธอกลับบ้านไปด้วยจิตใจที่ปลอดโปร่ง ก็พบกับแม่ที่กำลังทำอาหารเย็นไว้รอ ข้าวของในมือถูกวางไว้บนโต๊ะทานข้าว ยกเว้นกล้องตัวใหม่ที่ถูกนำออกมาเปิดดูและกดชัตเตอร์เล่นๆสองสามครั้ง เอ้า มาถึงก็เอาแต่ดูไอ้กล้องนั่นแหละ แม่ถามจริงเหอะ แกชอบถ่ายรูปจริงเหรอ ก็ชอบอยู่นะแม่ ตอนมัธยมเราก็ไม่มีตังค์พอจะซื้อมัน ตอนนี้ก็เลยจัดซะหน่อย เฮ้ย อย่าให้เหมือนกับโรลเลอร์เบลดกับไวโอลินที่อยู่ในห้องเก็บของแล้วกันนะง่ะ แม่ก็ ก็ตอนนั้นหนูเรียนหนักแล้วก็ยุ่งมากนี่นา ใครจะไปแบ่งภาคเล่นของพวกนั้นไหวล่ะ Nawiya วางกล้องลงบนโต๊ะ แต่นิ้วมือปัดเลื่อนไปโดนรูปที่เคยถ่ายเอาไว้ เธอลุกขึ้นไปช่วยแม่โดยไม่รู้เลยว่า รูปที่ชัดชนถ่าย เหมือนไม่ได้ตั้งใจถ่าย คือรูปของใครคนหนึ่งที่กำลังนั่งทานข้าว และใบหน้าของคนคนนี้ช่างดูเศร้าหมองเหลือเกิน แม่คะ อาทิตย์หน้าหนูต้องไปทัวร์กับบริษัทนะคะ คงยังไม่ได้ส่งแม่กลับไปอยู่กับพ่อ เออ ไปเถอะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแม่ดูแลบ้านให้ สองแม่ลูกทำกับข้าวและทานข้าวด้วยกันเป็นปกติเหมือนอย่างที่ทำมา กระทั่งวันเสาร์เสียงข้อความก็ดังขึ้นที่ใต้หมอนของ Nawiya ตาล ไปคาเฟ่กันไหม เอากล้องไปด้วย เน อือ ไปสิบโมงฉันไปรับนะ ตาล ฉันไปรับดีกว่า เธออยู่ที่ซอยห้าข้างร้านขายของชำใช่ไหม จ้ารบกวนด้วยล่ะ Nawiya กระโดดผึ่งจากเตียงและทำตัวเองให้สดชื่นที่สุด เธอวิ่งลงมาจากชั้นบนก็พบกับแม่กำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน แม่คะ หนูไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนนะ ฮะ แกมาอยู่ไม่นาน ก็มีเพื่อนด้วยเหรอ เพื่อนคนไหน เพื่อนใหม่ที่ทำงานค่ะ แม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูจะรีบไปรีบกลับ เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย อืม ผู้หญิงค่ะแม่ หนูออกไปรอเขาก่อนนะคะ ลูกสาวเค้นเสียงกึ่งรำคาญนิดๆ แม้ Nawiya จะโตพอดูแลตัวเองได้แล้ว แต่นารีก็ยังห่วงไม่หาย เธอแอบมองลอดช่องระหว่างรั้วบ้านไปยังรถที่มาจอดรอรับ พยายามมองที่กระจกรถเก๋งเก่ากลางเก่าใหม่คันนั้น ก็โล่งใจระดับหนึ่งที่เห็นผู้หญิงเป็นคนขับ แต่ไม่รู้ทำไม ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ นางกลับกระวนกระวายใจอย่างไม่รู้สาเหตุ ฮัลโหลพ่อ ทำไรอยู่อ่ะ กินข้าวยัง จะให้ตอบอันไหนก่อนล่ะ แม่ เอ พูดลิ้นพันกันแบบนี้ เยเนมีเรื่องเหรอ ชาตรีที่อยู่ปลายสายพูดดักนารี ก็มีบ้างน่ะ เห็นว่ามีเพื่อนใหม่ ชาตรีเงียบไปพักหนึ่ง เสียงที่ดังอยู่ปลายสายนั้น มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆของทั้งคู่สามีภรรยา